นี่สไลเดอร์แมน วัดเขาวงพระจันทร์ ใช้กับถุงซิ่งลงเร็วมากนี่ สไลเดอร์แมนลงมาละ ถุงซิ่งเขาวงพระจันทร์ ตรงนี้ลงได้ต่อเนื่อง ต้องกลางวันนะกลางคืนไม่ได้อันตรายกลางวันลงได้ ไปได้เรื่อยๆอีก สถานที่ตรงนี้ไม่ชันเกินไปถ้าชันไปทำไม่ได้ เด็กนั่งคร่อมได้ดีผู้ใหญ่นั่งท่านี้เด็กต้อง นั่งคร่อม นี่ วัดเขาวงพระจันทร์ ลงจะไม่เหนื่อย เหนื่อยขึ้นอย่างเดียวสไลเดอร์แมน